สวัสดีครับ ผมพิซซ่ารีวิวหนังนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องของ The Naked Gun นะครับ ใช่ครับ ถ้าสมมติว่าคุณแบบ ทำงานเหนื่อยๆแล้วก็กลับมาอยากจะเอาอะไรที่มันเบาสมอง แบบว่าแบบ อะไรที่มันแบบทำให้สมองคุณรู้สึกว่ามันแบบ โล่ง โล่งแบบโล่งเลยแบบโล่งแบบ แบบงานทุกอย่างแบบอะไรทุกอย่างคือแบบโป้งโล่งเลยอะเรื่องนี้เลยครับ เรื่องนี้คือตอบโจทย์แบบ ตอบโจทย์แบบ ฮาจริงๆอะมันฮาแบบ ระดับถึงขั้นแบบมิสเตอร์บีนนะครับ มิสเตอร์บีนอ่ะจะเป็นการแบบตลกแบบ ธรรมชาติตลกแบบว่าคนนี้มันดูตลกใช่ไหมครับแต่ว่า ไอ้หนังเรื่องเนี้ยมันทำให้สถานการณ์มันดูแบบตลกแล้วก็ คือเอาตรงๆคือบุคลิกคนในเรื่องเนี้ยคือแบบไม่มีไม่มีใครที่ดูปกติสักคนหนึ่งเลยคือแบบ แปลกๆแปลกๆแต่เชิงแบบตลกผมเลยแบบ เออถ้าแบบ คุณอยากจะรู้สึกว่าแบบ เอออยากมีวันสบายๆผ่อนคลายอยากดูหนังเรื่องเรื่องที่มันแบบผ่อนคลายสมองเหมือนมิสเตอร์บีนเนี่ยแต่ว่าคุณแบบดูมิสเตอร์บีนจนเบื่อแล้ว คุณแค่อยากดูอะไรที่มันเบาสมองคล้ายๆกัน เรื่องนี้เลยครับ เรื่องนี้คือแบบ เบาเบาแบบเบาสุดๆเบาแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยอะไม่ต้องคาดหวังเนื้อเรื่องอะไรเลยแค่ปล่อยสมองไปเรื่อยๆแล้วดูดูแบบดูเฉยๆอะแล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ คือแบบมันไม่มีอะไรเลยอะ แต่คำว่าไม่มีอะไรเลยมันทะมันสร้างความบันเทิงให้แบบ เออมันตลกอะมันมีมุกจิกกัดอะไรประมาณนี้มันทำให้รู้สึกเออมันดูแบบ มันดูแบบเออมันสร้างมุมมองตลกตลกอะครับ อย่างเช่นแบบ มันมีแบบเออมันอาจจะเป็นเพ่อคนพากย์ด้วย พากย์แบบพากย์ ที่แบบว่าปั่นอะ ปั่นแบบปั่นจริงๆอะทำให้รู้สึกว่าเออตัวเรื่องอะมันยิ่งปั่นแบบปั่นประสาทจริงๆแบบอย่างเช่นแบบ มีคนกำลังแบบว่า จะเอาแบบว่า ถือแบบ ปืนเนี่ยแล้วก็พยายามจะแบบจะเล็งจะยิงแล้วนะ จะยิงแล้วเนาะอย่างเงี้ย แล้วก็พระเอกก็คือไปปลอบโยนด้วยแบบว่าถ้าคุณทำแบบนั้นออกไป คุณจะรู้สึกว่า คุณจะแบบมีความสุขสุดๆแต่ว่าคุณก็ไม่ควรสมควรจะทำแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันสุดยอดที่สุด มันแบบ มันจะรู้สึกมันมือที่สุดที่สุดในชีวิตของคุณ แต่คุณจะเสียใจ และไม่อยากจะทำมัน คือแล้วคือแบบโอ้โห ถ้าผมแบบเป็นคนที่แบบโดนจ่อยิงกูแบบเอาเอาปล่อยเถอะเอาปล่อยเถอะไม่ต้องไม่ต้องฝืนหรอกเอาเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ย ถ้าแบบจะช่วยกันขนาดเนี้ย คือช่วยแบบ ช่วยสงเคราะห์กันขนาดนี้ คือแบบปั่นอะ ปั่น คือเรื่องนี้คือปั่น ปั่นประสาทสุดๆ จริงๆมันมันก็มีแค่นี้นะ คือแบบ หนังแบบ เหมือนมิสเตอร์บีนอะ มีสืบสวนสอบสวน แต่อันนี้ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบว่าสายลับ แต่อันนี้จะเป็นแบบว่าตำรวจ ที่แบบว่าพยายามจะไล่จับไขคดีนู่นนี่นั่น มีคนเสียชีวิต แล้วอยากจะแบบไขคดีให้ปิดคดีได้ หาคนร้ายตัวจริงให้เจออะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันจะ มันแบบ มันรั่ว <laughs> คือพระเอกมันก็รั่ว คนร้ายก็รั่ว รั่ว รั่วกับรั่วปะทะกันอ่ะ คือแบบ โอ้โห ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งดูยิ่งรั่ว คือแบบปั่น ปั่นจริงๆ คือแบบดูเอาฮาทุกคน เออ มีแค่นี้ครับ หนัง หนังเรื่องนี้มันมีแค่นี้แหละครับ ผมให้อยู่ที่ เอาความกาวนะ ให้ความกาวอยู่ที่ หกจุดห้า ใช่ ความกาวอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ คือแบบ กาวสุดๆ กาวจนไม่รู้จะกาวยังไงนะ คือแบบลอย ลอยแบบ หายไปเลยอ่ะ สมองคือหายไปเลยอ่ะ <laughs> ไปแล้วครับทุกคน ขอบคุณครับ สำหรับคอมเมนต์ และขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปละ